มันมีการสะดุดจากเบอร์ใหญ่ ๆ หรือหัวใจที่เป็นแกนกลางเนี่ยมันจะสะดุดทั้งวงรอบหนึ่งไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะ บางทีมันสะดุดมันจะเปิดโอกาสให้กับคนที่ตกรถ
Asset อะไรเนี่ยเป็น best asset สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ในมุมมองของแต่ละท่านนะคะ
เขาบอกว่าผู้ใดพยายามเอาตัวรอดอ่ะคนนั้นน่ะแม่งตายก่อน แต่ผู้ใดที่จะสู้แบบพร้อมตายอ่ะคนนั้นน่ะแม่งจะรอด ซึ่งคนจีนเป็นแบบนั้นทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าโมเดลเกิดฉลาดน้อยลง แล้วมีมีศัตรูรอบด้านหรือว่าไม่สามารถจะรักษาไอ้ trust ตรงนี้ให้ บี ทู บี มันโตได้ตามเป้าเนี่ย ผมว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องเฝ้าเฝ้าระวัง คือมันไม่มีคำตอบว่ามัน bubble หรือเปล่า แต่คำตอบของมันก็คือ
ค่ะ Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event เป็นช่วงของการหาโอกาส เพราะว่าสินทรัพย์มันโต แปลว่าเงินมันเข้าไปในตลาดนี้นะคะ ดังนั้นเรามอง bubble สองมิตินะคะ ที่ชวนคุยเรื่อง bubble เนี่ยไม่ได้ชวนคุยให้กลัว แต่ว่าวิเคราะห์สภาวะว่ามันใช่ bubble ไหมนะคะ แล้วก็คือถ้ามันเป็น bubble เนี่ยเอ่อเราคว้าโอกาสหรือว่าเราป้องกันตัวเองจากมันยังไงได้บ้างนะคะ ขอฟังมุมพี่มี่หน่อยนะคะ พี่มี่เท่าที่ดูในเอ่อสภาวะการตลาดโลกตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อเมริกานี่แหละนะคะ ที่เขาคุยกันเยอะๆเรื่อง bubble เนี่ยนะคะ พี่มี่มองว่ามันอยู่ในสภาวะฟองสบู่ไหม bubble ไหม
ส่วนตัวผมผมคิดว่าก็เหมือนกับทุกท่านที่มองกันมาตั้งแต่เช้าว่ามันก็คงฟองสบู่นั่นแหละ แต่จริงๆคำถามหลักที่เราอยากรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าฟองสบู่หรือเปล่า แต่มันจะแตกเมื่อไหร่ ซึ่งอยากขยายความตรงคุณคริสนิดหน่อยว่า เวลามันจะแตกก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปเร็วกว่าความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้น ความคาดหวังอะเนาะเมื่อไหร่ที่ความคาดหวังมันสะดุด ตรงนั้นน่ะมันก็จะเกิด bubble crack ลงมาจะ crack แรง crack เบาก็ว่ากันไปเนาะเราก็มีหน้าที่ต้องติดตามและทำความเข้าใจภาพรวมมันว่า วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราไม่พูดนะว่ามันจะเป็น circular revenue circular capex หรือเปล่า แต่เราต้องเข้าใจภาพรวมว่าวันนี้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ หรือว่า NVIDIA มีจุดยืนตรงนี้ได้เนี่ย เพราะมันมีคนจำนวนหนึ่งประมาณ เจ็ด แปด เก้า คน แข่งกันลงทุน เอ ไอ เพื่อจะแสวงหาความเป็นผู้ชนะ เมื่อเช้าอาจารย์นิเวศพูดดีมากเลย อาจารย์บอกว่าคนที่จะชนะใน เอ ไอ เนี่ยจริงๆไม่ใช่คนที่ กวาด user ได้เยอะที่สุดหรอก แต่เป็นคนที่สามารถจะเข้าสู่ตลาด Enterprise ได้ก่อน เพราะ Enterprise เนี่ยมีตังค์จ่ายถูกไหมครับ คราวนี้เราลองตั้งคำถามแล้ววนไปเรื่อยๆว่า OpenAI เขาเดินเกมอะไรผิดบ้าง คือคุณต้องติดตามแล้วคุณต้องรู้ด้วยนะว่า แบบเนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเป๋แล้ว ซึ่งถ้า OpenAI เป๋เนี่ย ส่วนตัวผมนะ ผมเชื่อว่า ผมก็พยายามอยู่ฝั่งจีนก่อน เพราะจีนเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยอเมริกาคือ soft tech ซึ่งผมมองไม่ออกแล้วกัน ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ เพราะก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนเนี่ยเราบอก OpenAI นำขาดเลย แต่หลังจากนั้นไม่นานเราก็บอกว่า Anthropic ก็ทำตลาด Enterprise ดีกว่าอ่ะอีกแป๊บหนึ่งบอก Gemini เริ่มฉลาดกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออมันยังอยู่ในเกมของว่าเราถอยมาดูข้างนอกมันก็สนุกดีเนาะแต่ถ้าเราจะเข้าไป bet หรือไปเดาว่าใครเป็นคนชนะเนี่ยสำหรับผมยากไปนิดหนึ่ง ผมก็ยังอยากได้คนที่จะได้ประโยชน์จากโลกของ เอ ไอ อาจจะเป็นอาอีกไม่นานมันอาจจะลงมาที่ Application Layer หรือจีนที่เขาทำไอตัว generative เอ ไอ แล้วเขาให้เป็น Open Source เนี่ยทั้งหมดเขาคงให้ใช้ฟรีแหละ เพื่อจะขายฮาร์ดแวร์เนาะผมก็สนใจบริษัทที่มีความเป็น global company ขยายไปได้ทั่วโลก แล้วก็มีขีดความสามารถทางการแข่งขันแบบเดิมที่เราเข้าใจอะว่าอ่าบริษัทนี้มีแบรนด์ที่ดี มี economy of scale ที่ดีอ่ามีเขาเรียกว่ามันมีขอบขีดที่เราพอมองเห็นว่า valuation มันอยู่ตรงไหน เพราะว่าบางบางทีไปอเมริกามันฟังแล้วเนี่ยโอ้โหเคลิ้มทุกทีเลย แต่เวลาที่เราเห็นเขาเรียกว่ามันผิดจาก guidance สักนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหหุ้นมันลงแบบทีละครึ่งหนึ่งอะครับ ครึ่งหนึ่งนี่ไม่ใช่หลายวันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับคือคือในวันเดียวมันสามารถจะลงได้เยอะมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเออต้องต้องต้องหา timing แต่คิดว่าคิดว่ามันจริงหมายถึงว่าเรื่องแรกคือผมว่า เอ ไอ มันจริง มันจริงแน่ ๆ แล้วมันจะเป็น Impact ที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการลงทุนในทศวรรษหน้าแล้วกัน แต่เราจะมองหาโอกาสตรงไหนเนี่ยมันมันจริงมันเกิดขึ้นนะ แต่คุณอาจจะไม่ใช่เลือกไม่เจอผู้ชนะ
คุณคริสพูดถึงเครื่องมือก็ดูน่าสนใจนะคะ มันไม่ได้มีแค่ asset asset หนึ่งนะคะ มันคือ strategy มันคือ tool ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ เป็นช่วงท้ายของ session นะคะ เราตั้งใจที่จะถามว่า asset อะไรเนี่ยเป็น best asset สำหรับปี สองพันยี่สิบหก ในมุมมองของแต่ละท่านนะคะ ไม่จำกัดเลยจะเป็น asset แบบไหนก็ได้ จะเป็นหุ้น เป็นคริปโต เป็นทองคำนะคะ หรือ even ว่าจะเป็นเครื่องมือแบบที่คุณคริสพูดถึงก็ได้นะคะ ไม่จำกัดแต่ว่าอยากฟังว่าแต่ละท่านเนี่ยจะรับมือกับการลงทุนปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าจะสร้างความมั่งคั่งนะคะ ตามชื่อของ session เรานะคะว่าเราจะ create wealth ใน volatile world ด้วย asset อะไรนะคะ ขออนุญาตเชิญพี่มี่ก่อนค่ะ
อยากอยากเสริมเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับที่ที่เวลาเรามองว่าไอ้เม็ดเงินลงทุนมันคุ้มค่าหรือมันได้ผลตอบแทน
เชิญเลยค่ะ ค่ะ
กลับมาแน่นอนอะไรเงี้ยจริง ๆ แล้วมันก็มีวิธีดูอยู่เนาะอันนี้จริง ๆ ไม่อยากข้ามเพราะมันสำคัญก็คือ
ค่ะ
อาจารย์ดาโมดารันเนี่ยเขาก็เคยพูดว่า valuation เนี่ยที่ without narrative เนี่ย it's just a number แต่ narrative ที่ without valuation เนี่ย it's just a fairy tale หมายความว่า valuation ที่ไม่มีเรื่องเล่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ตัวเลขแหละ
ค่ะ
แต่เรื่องเล่าที่ไม่มีกำไรรองรับเนี่ยมันก็คือแค่นิทานที่เล่าให้เด็กฟังใช่ไหมครับ สิ่งสำคัญเนี่ยอาจารย์ก็พูดไปด้วยว่าเราจะรู้ได้ว่าการคืนทุนที่คุ้มค่าของพวกเจ็ดนางฟ้า หรือว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมันจะคืนทุนด้วยตัวเลขไหนเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่า
พี่มี่ค่ะ
ก็ได้หุ้นอเมริกาไป สิบ กว่าตัวนะฮะ <laughs> ก็น่าสนใจ
ฝั่ง
ฝั่ง
ทุกตัว
จีนไหม
จีนต้องสู้นะคะพี่มี่
น่าสนใจทุกตัว คือผมผมเห็นด้วยกับคุณ ซี เค ว่า Physical เอ ไอ คือคำตอบของเกมนี้ ผมคิดว่าเอ่อเขาเรียก เอ ไอ ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยมันมองยาก มันไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่ Physical เอ ไอ เนี่ยมันกำลังมาแล้ว แล้วมันกำลังอยู่ใน any device จริง ๆ มันอยู่ในอุปกรณ์ทุกอย่างจริง ๆ แต่การที่เราจะเลือกเนี่ยมันก็เหมือนที่บอกเนาะ เรื่องเล่าเนี้ยมันต้องมีอดีตที่พิสูจน์ได้ว่าคนคนนี้มันทำได้ ผมเล่าประวัติของบริษัทนี้ก็คือ เขาเข้ามาทำโทรศัพท์มือถือเป็นคนสุดท้ายในประเทศจีน เข้ามาตอนที่ทุกคนแบบมีผู้เล่น สองพัน เจ้า แล้วเขาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในจีน อ่าขึ้นเป็นเบอร์สามของโลกเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ทำทีหลังทุกครั้งนะ คนทำหูฟังทำ wristband ทำ Apple Watch เขามาทีหลัง แต่เขาขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีก หลังจากนั้นคนก็ทำหม้อหุงข้าวทำนู่นทำนี่มาตลอดทาง สุดท้ายตลาดรถยนต์ Apple บอกเฮ้ยจะทำรถยนต์ Xiaomi บอกทำด้วยนะครับ แต่ Apple เลิกไปก่อน Xiaomi บอกทำต่อ มาเป็นคนท้ายๆเหมือนกัน ตอนนี้ทำท่าจะเป็นรถที่จองแล้วก็ใช้เวลานานที่สุดแล้วในจีนนะครับ คนที่ทำแบบนี้ได้เนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าไม่ได้ฟลุกหมายถึงว่าในองค์กรเนี่ยมันมีมันมีวัฒนธรรมองค์กรในการคิดค้นผลิตภัณฑ์ คนจะมาทีหลังและปังกว่าได้ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่ใช่หมูนะครับ
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event